สวัสดีครับเทน่าคันนี้ก่อนที่จะเป็นวิบากแปลงเรามาดูก่อนเนาะนะครับว่า น้าแดงเริ่มต้นอย่างไรนะครับทำกันแบบไหนนะครับมันถึงออกไปเป็นวิบากแปลงนะครับให้เราได้ใช้งานแบบโหดๆทนๆนะครับลุยๆกันได้นะครับเนาะในอันดับแรกเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับหรือว่าเป็นหลักเลยน้าแดงก็จะใช้วิธีการวัดนะครับในส่วนของ ศูนย์ล้อนะครับศูนย์ล้อหน้าหลังเนี่ยนะครับมันกว้างยาวเท่าไหร่นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นน้องๆนะครับจับตลับเมตรให้นะครับเนาะ สำหรับคันนี้นะครับระยะฐานล้อนะครับหน้าหลังนะครับที่รูเพลาเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ สี่ฟุตนะครับสี่ฟุตกับหนึ่งนิ้วนะครับหรือไม่ก็พูดเป็นบ้านๆเราก็คือสี่สิบเก้านิ้วนั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้ในส่วนของฐานล้อแล้วเนี่ยนะครับส่วนของใต้เครื่องบ้างล่ะนะครับความสูงจากพื้นนะครับถึงตัวฐานเครื่องเนี่ยนะครับมันเท่าไหร่นะครับมันอยู่ที่ ว่ากันบ้านๆเราเหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ <coughs> สิบ นิ้วขอไปครับ ก็อยู่กันที่สิบนิ้วนะครับสิบนิ้วหรือเท่าไหร่สิบนิ้วถ้าเป็นกี่เซนเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเซนนะครับนะยี่สิบห้าเซนติเมตรนั่นเองนะครับ พอได้ในส่วนของฐานล้อได้ในส่วนของความสูงใต้พื้นแล้วเนี่ยนะครับต่อไปแหละนะนะครับ ต่อไปทำอย่างไรนะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของ มิติสัดส่วนนะครับเนาะซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับนอกจากจะ ส่วนของพื้นเครื่องนะครับพื้นเครื่องกับพื้นที่เราวิ่งวิ่งไปเนี่ยนะครับพื้นท้องถนนเนี่ยนะครับเราก็จะมาดูที่ ตำแหน่งนะครับเนาะตำแหน่งความสูงของ เบาะเนี่ยนะครับมันควรที่จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับคันนี้นะครับน้าแดงก็จะวางไว้นะครับจะวางไว้ให้สูงกว่าเดิมเนี่ยนะครับซึ่งเดิมน้อง พอดีน้องถอดเบาะออกไปเนาะนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับตรงนี้แหละนะครับสำคัญนะครับสำคัญในส่วนของ ความสูงนะครับของผู้ใช้นะครับเช่นนะครับ เช่นอย่างไรน้าแดงนะครับ เช่นสมมุติว่าอย่างตัวแซมแซมซึ่งเป็นช่างเชื่อมของเราเนี่ยนะครับช่างแปลงวิบากของเราเนี่ยนะครับมีความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับนะก็จะเอาความสูงนะครับของน้องนะครับมานะครับเรียกว่าเอามาทำพูดง่ายๆนะครับมาทำยังไงนะครับก็โดยการวัดนะครับส่วนสูงของน้องเช่นน้องสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับก็จะวัดจากระดับพื้นรองเท้าน้องนะครับไปจนถึงใต้ <laughs> เอาใต้ไข่ก็แล้วกันเนาะนะครับจนถึงใต้ไข่นะครับนะได้เท่าไหร่นะครับเราก็จะเพิ่มอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับซึ่งก็จะพอดีกับน้องใช้งานนะครับนะโอเคนะครับเมื่อได้นะครับ ความกว้างความยาวความสูงแล้วเนี่ยนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาวางแผนนะครับในเรื่องของการใช้งานแหละนะครับว่านะครับเจ้าของรถหรือว่า เอฟ ซี เจ้าของรถเจ้าของงานเนี่ยนะครับท่านจะนำรถไปใช้แนวไหนล่ะนะครับถ้ากรณี ถ้ากรณีนะครับกรณีที่เอาไปใช้ในสวนในไร่ในนานะครับแบบงานเอนดูโรเนี่ยนะครับเนาะแบบงานเอนดูโรเราก็จะเขาเรียกว่าทำโครงสร้างนะครับออกมานะครับหรือว่าช่วงล่างนะครับออกมาให้ค่อนข้างจะหนึบๆหน่อยนะครับเช่นนะครับวงล้อหลังนะครับวงล้อหลังบางทีก็จะเลือกใช้ที่ สิบเจ็ดนิ้วนะครับบางเจ้าก็จะบางคน <laughs> บางคนก็จะเป็นสิบแปดนิ้วนะครับ บางคน หลังนะครับสิบแปดหน้าอาจจะสิบเก้านะครับบางท่านก็อาจจะเป็นหลังสิบเจ็ดหน้าสิบแปดนะครับหรือไม่บางท่านก็อาจจะใช้วงล้อหลังที่สิบหกนิ้วก็มีนะครับสิบสี่นิ้วก็มีนะครับเนาะขึ้นกับความสูงน้ำหนักนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ในการใช้นั่นเองนะครับเอาโอเคน้าแดงขออนุญาตนะครับที่จะส่งมอบนะครับงานให้กับน้องนะครับได้ทำการรื้อนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่ รื้อนะครับออกมาจน พอดีพอดีแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นงานเป็นขั้นที่สองต่อไปนะครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับมีขั้นที่สองนะครับเรามาเพิ่มเติมเรามาอัปเดตกันเนาะนะครับสวัสดีครับ